เพื่อนฝูงมาทักทายจ้ะ ส่งเสียงเจี้ยวๆอยู่เนี่ย นี่ก็ผึ้งจ้ะไม่มีแมงวันนะตอนเนี้ยเช้าเกินแมงวันยังไม่มาจ้ะ อันนี้คงกัด ยัดทั้งหมดนี่ไม่ได้หรอกจ้ะเต็มเดี๋ยวจะเคี้ยวไม่ได้ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนมาจ้ะ วันนี้ซื้อผลไม้มา4อย่างจ้ะนะ4อย่างสตรอเบอรี่ แล้วก็พลุมสีเขียวจ้ะนี่สีเขียวสุกแล้วนะ สีเขียวแล้วก็พลุมสีแดงจ้ะนี่ สีแดง อันนี้เขาเรียกชื่ออะไรจอยเรียกไม่ค่อยอะไรสักอย่างนี่แหละนะ เนี่ยลูกใหญ่ๆจ้ะ อันนี้จะมาดูว่ามันจะหวานไหมบางทีมันจะมีรสชาติจืดจ้ะนะสีนี้ เรามากินกันจ้ะ ตอนจะกินนี่เพื่อนๆเอ้ยข้างบ้านนี่เปิดประตู ชะเง้อมองตลอดอะจ้ะตั้งแต่หน้าต่างชั้นบนน่ะ เริ่มแบบมีการแบบเดินละเวิก <laughs> เดินละเวิกเดินละเวิกหมายถึงเดิน พลุกพล่านนะจ๊ะนะ อันนี้สตรอเบอรี่จ้ะ จอยไปไอ้ market มาจะมาเช้าไป market ที่ในหมู่บ้านจอยนี่แหละจ้ะนะ อันนี้สตรอเบอรี่จ้ะไม่รู้หวานหรือเปล่านะ จอยก็จะมีพริกเกลือจ้ะเพราะว่าจอยไม่ชอบแบบเปรี้ยวๆนะเพื่อนนะถ้าจะกินต้องแบบจิ้มเกลือจ้ะแล้วก็ อมเปรี้ยวอมหวาน นี่จ้ะ ลมจ้ะลม ไม่ต้องตกใจ ช่วงที่จะมานั่งกินอย่างเงี้ยเพื่อนๆเอ้ย ลมจ้ะ ไม่ลมก็แมงวันไม่แมงวันก็เพื่อนบ้านจ้ะนี่แหละจ้ะ ต้องจิ้มเกลือ เปรี้ยว จอยเป็นคนที่แบบ <coughs> เขาว่าหวานหวานจ้ะแล้วก็ว่าเปรี้ยวจ้ะเพื่อนๆนะอันนี้ดีกว่า นี่ หวานจ้ะอันเนี้ยหวาน มีเม็ดด้วย นี่ เห็นไหมเนื้อหนาจ้ะลูกเล็กหวาน หวานก็ยังจิ้มเกลืออยู่จ้ะ <laughs> หวานจ้ะก็ยังจิ้มเกลืออยู่เด้อเพื่อนๆเด้อ ทดลองแล้วเปรี้ยว มันเปรี้ยวไอ้สตรอเบอรี่เนี่ยอาหารในไกลๆต้องนิดนึงเนาะมันไม่ค่อยมองเห็นมันไม่ค่อยเห็น เปรี้ยว หวาน รูปทรง ต่างกันไหมต่างกันเนาะ แล้วลองสีนี้หน่อย สีเขียวนะเราจะลอง กัดก่อนเลย จืด <laughs> จิ้มเกลือต่อจ้ะ จืด อันนี้จืด เนื้อหนานะเพื่อนๆ มันจะมีความเปรี้ยวตรงที่เปลือกไง เปรี้ยวแบบตรงเปลือก แต่เนื้อ บอกเลยนะเพื่อนๆ อย่าไปซื้อ ถ้าเห็นในอังกฤษนะสีเขียว บางพันธุ์นะมันจะจืดจ้ะ บางพันธุ์ก็หวานหวานนะ แต่พันธุ์เนี้ยเปลือกเปรี้ยว เนื้อจืด แต่เนื้อหนาจ้ะ ก็มีกระดาษทิชชู่ด้วยจ้ะ หกย้อยไปทั่ว พอให้มันมีรสชาติ ดอกไม้ก็ไม่ค่อยมีแล้วจ้ะ ประมาณนี้ผักไม่มีแล้วจ้ะ ไม่มีแล้ว มีแต่ต้นหอมนะ กับมะเขือเทศแค่นั้นแล้วจ้ะ เนี่ย เม็ดใหญ่มากจ้ะ จอยจะบอกว่าอย่าซื้อพันธุ์นี้นะเพื่อนๆนะ เม็ดใหญ่มาก เม็ดใหญ่ ถ้าจะกินกินพันธุ์นี้จ้ะ นะ ลูกต่อไป ลูกไอ้นี่ ลืมเอามีดมาเพื่อนๆ จะกัดโชว์ก็เนาะเต็มปากเกินไปก่อนนะ อุ้ยทำไมมันแข็งอย่างเงี้ยเพื่อนๆเอ้ยจะกินอะไรแต่ละอย่างเนี่ยครับไม่นี่อย่างงี้ นี่เนื้อหนาจ้ะ บางลูกก็หวานหวาน บางลูกก็ออกจืดๆเปรี้ยวๆนะเพื่อนๆนะ มันแล้วแต่สายพันธุ์แล้วแต่ การบำรุงจ้ะจิ้มเกลือต่อจ้ะอะไรก็จิ้มพริกเกลือนี่แหละ มีส่วนร่วมนะไอตัวมอดเนี่ยฆ่ามันก่อน <laughs> ถูกมันอยากออกกล้อง แมลงเห็นไหมบินบินบินไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่แมงวันนะเพื่อนๆนะคล้ายๆผึ้งน้อยอะจ้ะกรอบ เปลือกหนามีรสชาติออกเปรี้ยวๆ กินเปลือกกับเปรี้ยวจ้ะ กินเนื้อไม่ค่อยเท่าไหร่ เหมาะสำหรับคนกินกับพริกเกลืออย่างจอย ย้อย ลมพัดมาเนาะ ปลิวเนาะพริกเกลือเนาะเข้าลูกตาเนาะนี่จ้ะ เริ่มดิสโกเทคละ นั่น ลมโต๊ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินผลไม้มานั่งกินผลไม้โชว์เนี่ย จิ้มเกลือ จิ้มเกลือช่วยได้เยอะจ้ะ อะไรก็สู้ลูกนี้ไม่ได้ ลูกนี้แซ่บสุด บรรดาผลไม้ที่ซื้อมาเนี่ย หวาน จนไม่ต้องไปจิ้มไอ้เนี่ย ถึงจะจิ้มก็อร่อยจ้ะนะ หวานมาก อันนี้เปรี้ยว เปลือกมันอะเปรี้ยวจ้ะ เนื้อหนาดีอยู่จ้ะ ถ้าจะให้จอยซื้อไอ้นี่กับสีเขียวนะ จอยซื้อลูกอันนี้ดีกว่า จอยไม่มานั่งกินหมดถาดให้ดูเด้อเพื่อนๆเด้อ มาแค่ทดลองการกินให้ดูเฉยๆ โชว์หน่อยไม่รู้ ฝนก็ตกจ้ะวันเนี้ย พุบๆโผล่ๆอย่างเงี้ยทั้งวัน พรุ่งนี้เห็นแบบบอกแดดจะดี จิ้มป้าบไปขนาดนี้เลยเพื่อนๆ อย่าให้มันเสียเวลายัดเข้าทางนี้แหละ เพื่อนฝูงมาทักทายจ้ะ ส่งเสียงเจี้ยวๆอยู่เนี่ย นี่ก็ผึ้งจ้ะไม่มีแมงวันนะตอนเนี้ยเช้าเกินแมงวันยังไม่มาจ้ะ อันนี้คงกัด ยัดทั้งหมดนี่ไม่ได้หรอกจ้ะเต็มเดี๋ยวจะเคี้ยวไม่ได้ มันสดชื่นนะเพื่อนๆนะได้ยินเสียงนกเนี่ย นกตัวเล็ก robin bird อะ เปลือกหนาจันเปรี้ยว น้องแอน เนี่ย ถ้าจอยไม่กินลูกก็กินจ้ะนะ กินกันยก จะเก็บแล้วจ้ะนะลูกเนี้ย สุกแล้วจ้ะ นี่เพื่อนๆเอ้ย ลูกเดียวทั้งต้นเนี่ยจ้ะ เหมือนไอ้นี่ไหม เหมือนกันไหม นี่จ้ะ สุกแล้วนะ นี่ นี่จ้ะ หวานเพื่อนๆเนื้อหนามาก เสียงหัวเราะก่อน อมเปรี้ยวอมหวานจ้ะ อร่อยมาก กินอีกสักลูก มันเหมือนลูกพุทราเนาะ ไม่ใช่พุทราเด้อเพื่อนๆเด้อ มันคล้ายกันเฉยๆแต่ไม่ใช่ เม็ดเนี่ยจะใหญ่ จืด อย่างแบบไม่ได้เรื่องเลยจ้ะ จืดมาก เปลือกมันก็แบบเปรี้ยวมาก นะ รีวิว การกินผลไม้ อันไหนอร่อย อันนี้แซ่บสุด อันนี้ก็พอแบบ แล้วแต่คนชอบเนาะ นี่โอเคอยู่ อันนี้แล้วแต่คนชอบอีก อันนี้ก็ไม่ใช่อะไรที่แบบที่ว่าจอยจะชอบมากมาย แต่อันนี้ดีกว่า อันนี้ก็ยิ่งไม่ชอบเลย <laughs> รีวิวนะ อันนี้ก็ยิ่งไม่ชอบเลย ไม่ใช่แบบไม้คุปทีอย่างเงี้ย อันนี้ก็ พอกินได้ นานๆทีอย่างเงี้ย อันนี้ก็ แบบ 3-4 เดือนกินทีอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่แบบจะกินทุกวันได้ อันนี้คือถ้าอยู่มีต้นอยู่อะ กลับบ้านก็จะเก็บกินทุกวันได้อยู่ แต่อันเนี้ยไม่เลย อันเนี้ยโทษที อันเนี้ยไม่เลย ไม่ซื้อเด็ดขาด ต่อไปนี้ซื้อมาลองชิมให้เพื่อนๆดูเฉยๆนั่นแหละ รสชาติอย่างไม่ได้เรื่องเลย เพื่อนๆเอ๋ย อย่าไปลงตัวซื้อเลย <laughs> เพื่อนๆเด้อบอกไว้ก่อน ซื้อมากินให้ดูแล้ว อย่าไปลงตัวซื้อ อันนี้ก็จับถาดไปพลิกไปพลิกมามันจะล้มโคบตรงนี้เพื่อนๆนะ นั่นแหละจ้ะ อย่าไปหลงตัวซื้อนะเพื่อนๆนะเห็นนะ แต่ว่าต้นของบ้านย่าจอยลูกมันขนาดนี้เพื่อนๆลูกขนาดนี้นะแต่สีเขียวนะ ลูกสีเขียวที่บ้านย่าแต่รูปทรงแบบนี้หวานหวานเพื่อนๆ นะบางปีหวานเจี๊ยบบางปีรู้ไหมเป็นไง จืดนะเหมือนอย่างนี้เลย นั่นอันนี้ก็คือเริ่มแล้วจ้ะ ฝนเริ่มตกแล้ว <laughs> ฝนตกไล่จอยละ โอ้ย นั่งกินให้ดูดีๆนะฝนตก ปีนี้ดีกว่า แซ่บที่สุดในปัตตภี ฝนตก อืออยู่เนี่ย เห็นไหม บินชนกล้องอยู่เมื่อกี้เนี่ย ฝนเริ่มตกจ้ะเพื่อนๆจ๋า จอยต้องบีอย่างเงี้ยจ้ะเพื่อนๆจอยจะจับใส่ปากแบบเนี้ยแล้วก็นั่งกัดเม็ดให้ดูอีกเนี่ย เปรี้ยว อันนี้ต้องใส่มันยังสุกไม่ดีอ่ะ จิ้ม ถึงว่ามันแกะยากแกะยากมันยังไม่สุกอ่ะเต็มที่ ยังไม่สุกเต็มที่จ้ะเพื่อนๆมันเลยเปรี้ยว บีบก่อนกินก่อน นี่ นั่นกระเด็นอีกเม็ด ตรงไหนอ่ะ เม็ดมัน นี่จ้ะจอยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายกินผลไม้ให้ดูจ้ะว่าอันไหนมันอร่อยไม่อร่อย เพื่อนๆจะได้เป็นแนวทางว่า คนไหนยังที่ไม่เคยกินผลไม้แบบหลากสีอย่างนี้เนาะได้รู้จ้ะว่าไหนสมควรที่จะซื้อสมควรไม่ซื้อจ้ะ เสียดายเงิน เพื่อนจอย ได้ยินจอยทำเนี่ยนั่นน่ะ โบกมืออีกอะ คุยโทรศัพท์แข่งอีก เอาเข้าไป นี่จ้ะ มองดูเพื่อน พอแล้วเพื่อนๆไม่ไหวละ กินพอแบบ เรียกน้ำย่อยแค่นี้ก็พอนะเพื่อนๆนะ โอเคไงจอยฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะ